สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็วันนี้มาวิเคราะห์บอลวันอาทิตย์นะครับที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็ยังมีเตะกันเพียบทั้งพรีเมียร์ลีก กัลโช่เซเรียอาอิตาลี รวมถึงบุนเดสลีกาแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับ ก็หยิบยกมา สาม คู่ แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครชอบคอนเทนต์วิเคราะห์บอลแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ ทางบอลนะฮะทอทหารสระอางองูบอยไม้ไม้ออ่างอลิงทางบอลภาษาไทยนะครับ กดติดตามกันหน่อยอ่ะแล้วก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะครับ
รับทรรศนะฟุตบอลแบบจัดเต็ม แอท ที บี แปดเก้า
วันนี้ครับคู่แรกมองไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมเวลาสามทุ่มลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับแมนยูแหมเพิ่งเจอกันมากลางสัปดาห์เจอกันอีกแล้วนะครับ ยกสอง ซึ่งเกมก่อนหน้านั้นแมนยูไปโดนเร็วนะครับทำให้ทำได้แค่เสมอกันไป สองสอง เกมนี้ต้องมาเยือนที่เอลแลนโรดนะครับลีดส์เจ้าบ้านอันดับ สิบหก นะครับ มี สิบเก้า แต้มก็เพิ่งปลดเจสซี่มาร์ชไป ก็ยังใช้กุนซือรักษาการนะครับ ส่วนฝั่งแมนยูเนี่ยอันดับสามนะครับ มี สี่สิบสาม แต้ม เกมนั้นเนี่ยผมว่าภาพรวมแมนยูดูดีกว่านะครับ เกมที่เจอกันล่าสุด แต่ว่าลีดส์คมกว่า แล้วก็อาศัยยิงประตูได้ช่วงต้นครึ่งแรกกับต้นครึ่งหลัง ก็เลยทำให้แมนยูได้แค่แต้มเดียวนะครับ แต่ก็ตามแต่ผมว่าวันนี้ยังไงก็ยังน่าเชียร์แมนยูนะ นักเตะหลักทั้งซานโชทั้งแรชฟอร์ด รวมถึงบรูโน่ เฟร์นันเดสกำลังมั่นใจนะครับ ผมว่ากับเงื่อนไขแค่ชนะก็ได้เฮเนี่ยต้องเชียร์แมนยูนะครับ นัดที่แล้วก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุลูกหนัง วันนี้น่าจะชนะลีดส์ได้ไม่ยาก คู่นี้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนฝั่งเซเรียอาอิตาลีในเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าเลยนะครับ ไปที่นาโปลีเจอเคลโมเนเซ่ คู่นี้นาโปลีจ่าฝูงนะครับ มีห้าสิบหกแต้มเรียกได้ว่านำแบบโอ้โหม้วนเดียวเลยนะครับ นำอินเตอร์มิลานอันดับสองอยู่ถึงสิบสามแต้ม ส่วนฝั่งเคลโมเนเซ่ก็บ๊วยนะครับ อันดับยี่สิบมีแปดคะแนน คือเอาเป็นว่าทีมหัวตารางเจอทีมบ๊วยมันก็ต้องยิงให้ขาดสมน้ำสมเนื้อนะ ผมว่านาโปลีน่าจะอาจจะ rotation บ้างนะครับ ใช้พวกนักเตะอย่างโจวานนี่ซิเมโอเน่รวมถึงอาจจะพักคอวิชาควารัชเคเลีย แต่ก็ถ้ายิงไม่ได้น่าจะส่งลงมาเป็นสำรองอยู่ดี คู่นี้เนี่ยผมมองว่านาโปลีน่าจะชนะขาดได้นะ เพราะว่าน่าจะแค้นเคลโมเนเซ่ที่เจอกันล่าสุดในโคปาอิตาเลีย แล้วก็เป็นเคลโมเนเซ่ปราบนาโปลีตกรอบนะครับ แต่ว่าถ้าดูในเซเรียอาเนี่ยเกมแรกนาโปลีบุกไปอัดเคลโมเนเซ่มา สี่หนึ่ง ผมว่าเกมนี้นาโปลียิงขาดนะครับ แล้วก็น่าจะมีสองประตูขึ้นไปเชียร์นาโปลีนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับ ดูที่ลาลิกาสเปนเวลาตีสามนะครับ บียาร์เรอัลเจอบาร์ซ่า คู่นี้เนี่ยบียาร์เรอัลเคยมีผลงานเด็ดคือสามารถปราบเรอัลมาดริดได้มาแล้วนะครับในบ้านตัวเอง ส่วนบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะผลงานดีชนะมาห้าเกม แต่ก็ชนะแบบค่อนข้างหืดนะ อย่างวันชนะเบติสก็ชนะแค่ สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นก็บุกชนะกีโรน่าแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนฝั่งบีและอัลก็ถึงแม้สองนัดหลังจะ drop นะ แพ้เอลเช่แล้วก็มีแพ้ทางด้านลาโย เกมนี้ผมว่าต้องเน้นแล้วนะ แล้วก็ผมว่าบีและอัลไม่น่าแพ้นะครับ มีมุมเสมอ หรือถ้าพลิกชนะก็อาจจะเป็นไปได้คู่นี้เชียร์ บีแล้วนะครับเพราะนั้นสามทีมวันนี้เนี่ยชอบไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในพรีเมียร์ลีกเซเรียอาชอบนาโปลีแล้วก็ลาลิกาสเปนชอบบีแอลนะครับก็ฝากกันไว้เห็นด้วยก็เชียร์เหมือนกันเห็นต่างก็ลองพินิจพิจารณานะครับระย้ำอีกทีช่วยคอนเทนต์เราแบบนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากเพจทางบอลด้วยวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
รับทรรศนะฟุตบอลแบบจัดเต็ม at ที บี แปดเก้า